สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ก็พบกันตรงกับวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่ สามสิบ วันศุกร์ที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ เปิดใช้งาน Jishuo แล้วเมนูภาพรวมไปไหน ใครได้ช่วยตอบทีนะคะ อ่า ก็มี
ย้อนกลับ ปุ่ม
มีการเมนูย้อนกลับ
หน้าแรก ปุ่ม
แล้วก็มีการเมนูหน้าแรก ก็คือโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราใช้ TalkBack มันจะมีเมนูย้อนกลับ หน้าแรก ภาพรวม ภาพรวมพอเราแตะเข้าไปมันก็สามารถที่จะปิดแอปได้นะคะ แต่พอเปิดใช้งาน Jishuo แล้ว เมนูปิดแอปทั้งหมดนะคะ หรือว่าภาพรวมเขาเขาอยู่ตรงไหน หรือว่าไม่ได้ตั้งค่าไว้นะคะ ใครก็ได้ช่วยตอบทีเถอะนะคะ ตอนนี้นะคะก็ดีใจมากเลยนะคะที่โปรแกรม Jishuo นะคะ เป็นเมนูภาษาไทยบ้างแล้วนะคะ แต่ยังแต่แต่อย่าเพิ่งดีใจไปนะ อย่าเพิ่งดีใจไปนะ ก็ยังมีบางส่วนที่ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะคะ อย่างเช่น อ่ะ เดี๋ยวดิฉันจะลองใช้ท่าทางสัมผัสดูนะคะ เริ่มจากหนึ่งนิ้วปัดขึ้นแล้วไปทางซ้าย ปัดขึ้นแล้วไปทางซ้ายนะ
ส่วนขยาย
อ่ะ มันก็จะเป็นส่วนขยายนะคะ
ยกเลิก
อ่ะ ยกเลิกมาก่อน
หยุดชั่วคราว ปุ่ม
นะคะ ลองใช้หนึ่งนิ้วปัดลงแล้วไปทางซ้าย ปัดลงแล้วไปทางซ้าย ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้นะคะ ปัดลงแล้วไปทางซ้ายนะ ปัดลงแล้วไปทาง ปัดขึ้นแล้วไปทางขวา ปัดขึ้นแล้วไปทางขวา
เมนูฟังก์ชัน
อ่า เมนูฟังก์ชันนะคะ
เมนูการรู้จำ ปุ่ม ยกเลิก
เมนูการรู้จัก
เมนูการ เมนูฟังก์ชัน เมนูการรู้จำ
เมนูการรู้จำคืออะไรนะคะ
ปุ่ม เมนูการรู้จำ เมนูการรู้จำ การแปล บอกวัตถุ ระบุตัวอักษร ระบุใบหน้า รู้จักแคปชั่น
อุ๊ย
ผลการรู้จำ การรู้จำภาพ เลื่อนเพื่อตรวจสอบ รู้จำการสอบ ยกเลิก ปุ่ม
<coughs> งงเลย
ยกเลิก ปุ่ม ลบไฟล์เสียงปัจจุบัน หรือไม่ ลบไฟล์เสียงปัจจุบัน ไม่ ปุ่ม ใช่ ปุ่ม ไม่ ยกเลิก ปุ่ม ศูนย์นาฬิกายกเลิก หยุดชั่วคราว ปุ่ม สำเร็จแล้ว ปุ่ม หยุดชั่วคราว ปุ่ม
งงนะคะ อ่ะ หนึ่งนิ้วปัดลงแล้วไปทางขวาก็หาไม่เจอนะคะ เอ๊ะ จะไปไหนอ่ะ อ๋อ หนูจะไปปิดแอปนะคะ หนูจะไปปิดแอปนะคะ จะไปปิดแอปทั้งหมดนะคะ เออนะ โอเค นะคะ หนึ่งนิ้วปัดลงแล้วไปทางขวา
ตัวบันทึกเสียงแบบง่ายระดับโรเรดิโอสิบเอ็ดพลทางเน็ตเจ็ดตัว
เออ เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่
ตัวบันทึกเสียงแบบง่ายสำเร็จแล้วปุ่มหยุดชั่วคราว
เอาใหม่เอาใหม่
ปุ่ม
เอาใหม่ หนึ่งนิ้วปัดลงแล้วไปทางขวาค่ะ โดยปกติมันจะเข้าสู่หน้าต่างแจ้งเตือนเนาะ
ตัวบันทึกเสียงแบบง่ายระดับโรเรียกดูแบบรายการการบันทึก ตัวกรองอุปกรณ์
คืออะไรอะ
การบันทึกป้อนคำค้นหาตัวบันทึกเสียงแบบง่ายระดับโรยกเลิกปุ่ม แก้ไข ยกเลิกหยุดชั่วคราวปุ่ม
<coughs> คืออะไร คืออะไรดิฉันไม่ทราบเหมือนกันนะ อา แล้วก็หนึ่งนิ้ว เอ่อ ปัด นะคะ หนึ่งนิ้วปัดลงแล้วไปทางขวา หนึ่งนิ้วปัดขึ้นแล้วไปทางขวา หนึ่งนิ้วปัดลงแล้วไปทางขวา หนึ่งนิ้วปัดลงแล้วไปทางขวานะคะ โดยปกติ โดยปกตินะคะ หนึ่งนิ้วปัดขวา หนึ่งนิ้วปัดไปทางขวาแล้วลง เมื่อสักครู่นี้ดิฉันทำท่าทางสัมผัสคือ หนึ่งนิ้วปัดขวาแล้วลงนะคะ คราวนี้เป็น หนึ่งนิ้วปัดลงแล้วไปทางขวานะคะ
เมนูหลัก
โอ้ย
เพิ่มเติม
มันเป็นเมนูหลักจ้านะคะ
ปุ่ม ยกเลิก
มันเป็นเมนูหลักนั่นเองนะคะ อ่ะ เมื่อ เมื่อ เมื่อก่อนหน้านั้นนะคะ ที่เป็นในส่วนของอะไรหน้าต่างระบบอะ หนึ่งนิ้วปัดขวาแล้วไป หนึ่งนิ้วปัดขวาแล้วลง หนึ่งนิ้วปัดซ้ายแล้วลง อ่ะลองดูค่ะ ปัดซ้ายแล้วลง
อักขระตามโหมดการเรียกดูอักขระ
โอ้ยนะคะ
หยุดชั่วคราว ยกเลิก ยกเลิก หยุดชั่วคราว ปุ่ม หยุดชั่วคราว หยุดชั่วคราวหยุดชั่วคราว
อ่ะ
สำเร็จแล้ว ปุ่ม สำเร็จแล้ว หยุดชั่วคราว หยุดชั่วคราว ยกเลิก ยกเลิก กอไก่ ยอยักษ์ศูนย์นาฬิกาห้านาทีศูนย์ยก ยกเลิก
กลับกลายเป็นว่าหาไม่เจอซะงั้นนะคะ แล้วทำยังไงอะ
ย้อนกลับ โปรแกรมเริ่มการทำงานระบบ ตัวบันทึกเสียงแบบ ตัวบันทึกเสียงแบบง่ายระดับโรเรเรพลาทาง N November
อ้าว
E T ตับ เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบสอง
จะไปขับเข้าทำไงเรา แล้วทีนี้ทำไงต่อ หนึ่งนิ้ว เอ่อ ปัดขวานะคะ หนึ่งนิ้วปัดขวาแล้วขึ้นค่ะ ปัดขวา ปัดขวาแล้วขึ้น ได้ไหม
สตรีม เอ็ม พี สาม G G ทู บวก ข้อความ
ช่วยด้วย
ย้อนย้อนหน้าหน้าแรก ย้อนกลับ น้องรา รา
อ่า นะคะ
ข้อความข้อความโทรศัโทรศัพท์เทียมทอกเทียมทอก
หาไม่เจอ
Jishuo บวก Jishuo บวก เรดิโอสิบเอ็ดมาทั้งจุด M เซมิโคลอนสตรีมจุดเน็ตเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบสอง N E A คโค T ตับเจ็ดสองสองสองตับเซ R A เซมิโคลอนจุดเน็ตเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบสอง จุดเรดิโอสิบเอ็ด ตัวบันทึกเสียงตัวบันทึกเสียงแบบไม้หันอากาศวอบันทึกเสียงแบบง่ายเรดิโอสิบเอ็ดมาทัเรดิโอสิบเอ็ดเรดิโอตัวบันทึกเสียงแบบ
อ่ะ
บัน สำเร็จแล้วหยุดชั่วคราวปุ่ม
เราก็คือหาไม่เจอนะคะอ่ะทำยังไงอะยกเลิกเขาไม่ได้แล้ว
เสียงบันทึกของฉันหนึ่ง เอ็ม พี สาม ศูนย์นาฬิกาหกนาทีห้ายกเลิกหยุดชั่วคราวปุ่มยกเลิกปุ่มหยุดชั่วคราวสำเร็จแล้วปุ่ม Scrolling mode
อ้าวอยู่ดีๆเขาก็หายไปเองนะคะ เมื่อกี้นี้อะไรนะ หนึ่งนิ้วปัดไปทางซ้ายแล้วขึ้นเหรอ ใช่ ใช่ไหม ค่ะ อ่ะลองใช้หนึ่งนิ้ว ลองใช้หนึ่งนิ้วปัดซ้ายขวาเร็วๆนะคะ หนึ่งสองสาม
งานล่าสุด การล้างข้อมูลด้วยการแตะครั้งเดียวปุ่ม
เย้ เจอแล้วค่ะทุกคน โอ้ย เจอแล้วค่ะ ต้องถูแบบเร็วๆค่ะ ต้องถูแบบเร็วๆนะคะ
Messenger ข้อความ
นะ
การตัดไลน์ ย้อนกลับ หน้าแรก โปรแกรมเริ่มการทำงาน
สรุปนะคะก็คือวิธีการปิดแอปทั้งหมดนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปที่ใช้หนึ่งนิ้วถู ถูซ้ายขวาเร็วๆนะคะ ถูแบบ ถูแบบ ถูเหมือนถู เหมือนถูอะไรสักอย่างเนี่ยนะ ถูแบบเนี้ยนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ ถู ถูนะคะ ถูแบบ เอาสมมติ อ่า ขออนุญาตเอา เอาหมอนนะคะ ถูแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ฟึดๆ เนี่ย มันก็จะเป็น งานล่าสุดนะคะ ร่างค่าอานะคะ เจอแล้ว
เรดิโอสิบเอ็ดมาทั้งเน็ตเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบสองตัวบันทึกเสียงแบบง่าย
โอเค
ตัวหยุดชั่วคราว
อ่ะ ก็ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านนะ ไม่มีใครสอนนะดิฉันก็ลองทำมั่วๆนะ อ่ะ ก็ลองไปใช้กันดูนะสำหรับใครที่ใช้งานโปรแกรม Jishuo ไปแล้วค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้กับช่องสุนิสาชาแนลด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอแจ้งให้ทราบนะคะสำหรับใครที่
สำเร็จแล้ว ศูนย์นาฬิกาเลือกฟังแจ็ค
อ่า
บันทึกเสียงแจ็ค
ชม อ่ารับฟังทางช่อง YouTube นะคะ ขออภัยด้วยถ้าหากว่ามีเสียงพัดลมเนาะ เพราะว่าหลีกเลี่ยงไม่ทันนะ <laughs> พอดีดิฉัน เอ่อ อยู่ในห้องนอนเนาะ ก็เลยไม่ได้ปิดพัดลมไว้ ขออภัยด้วย อาจจะฟังชัดบ้าง ไม่ชัดบ้าง ขออภัยด้วยนะคะ
ตัวเลือกเพิ่มเติมบันทึกเลือกอีกไม่มีเวลาที่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ระยะเวลาเริ่มกรอบเล่นเร่งความเร็วความเร็วการเล่นตัวบันทึกเสียงค้นหา จัดเรียงตัวเลือกเพิ่มเติมบันทึกเสียงเลือกฟังแจ็ค Easy Voice คนไม่มีไฟล์ เวลาที่ผ่านไป ไม่มีไฟล์เสียงที่บันทึกไว้ กด เวลาที่ผ่านไป ไม่มีไฟล์เสียงที่บันทึกไว้ กดปุ่มบันทึกเพื่อเริ่มบันทึกบางสิ่ง เวลาที่ผ่านไป ศูนย์เปอร์เซ็นต์แถบเลื่อน
อ่ะ
ระยะเวลาศูนย์นาฬิกาศูนย์นาทีศูนย์วินาที เริ่มเล่นวนซ้ำ ปุ่ม กรอ ปุ่ม
อะไรของมันเนี่ย
โปรแกรมเริ่มการทำงาน เรดิโอสิบเอ็ดพลัทางเน็ตเจ็ดตัวบันทึกเสียง Clubhouse ตัวบันตัวบันทึกเสียงแบบง่าย การบันทึก ตัวกรองอุปกรณ์ การบันทึกสำเร็จแล้ว หยุดชั่วคราว ปุ่ม ยกเลิก ปุ่มศูนย์นาฬิกาสิบนาทีสี่วินาที ยกเลิกหยุดชั่วคราว ปุ่มสำเร็จแล้ว